ที่เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนะคะคือมีชาวบ้านฝันว่ามีผู้หญิงมาเข้าฝันบอกว่าให้เอาต้น
ครับ อืม
เป็นต้นตะเคียนเนี่ยขึ้นมาจากน้ำทีนี้ก็พบจริงๆค่ะแล้วก็ชาวบ้านที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยก็แห่กันไปกราบไหว้ต้นตะเคียนที่อายุกว่า100ปีค่ะ ชาวบ้านที่ตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาครก็พากันนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ต้นตะเคียนอายุกว่า100ปีที่นำเอามาไว้ภายในวัดบางกระเจ้านะคะหลังจากที่ชาวบ้านขุดพบที่บริเวณวังกุ้งร้างหมู่ 4ค่ะด้านนายกำพลทองชิวอายุ54ปีผู้ที่พบไม้ตะเคียนต้นนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าก่อนที่จะขุดพบได้นั้นได้คุยกับคนในหมู่บ้านที่วัดชีผ้าขาวตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครมีการพบไม้สักทองลอยน้ำมาติดหน้าวัดและที่หมู่บ้านเราก็มีเรื่องแบบนี้คือถามว่าที่หมู่บ้านเรามีเรื่องแบบนี้หรือไม่ซึ่งผู้สูงอายุบอกว่ามีให้ไปถามพระที่วัดบางกระเจ้าดูสิก็เลยทราบว่าเมื่อสมัย50กว่าปีที่แล้วเคยไปขุดร่องน้ำและเจอไม้ตะเคียนท่อนหนึ่งขวางร่องน้ำอยู่แต่ก็ไม่ได้นำขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะไม่มีเครื่องจักรนั่นเองหลังจากนั้นค่ะก็มีผู้หญิงมาเข้าฝันรวมถึงดลใจว่าที่วังกุ้งร้างแถวแถวป่าแสมเนี่ยมีไม้ตะเคียนฝังอยู่บอกว่าให้ช่วยนำขึ้นมาหน่อยก็เลยไปตามหาตามที่ฝันแล้วก็พบจริงๆค่ะหลังจากนั้นได้ใช้รถขุดนำขึ้นมาเอาไว้ที่วัดโดยไม้ตะเคียนยักษ์ต้นนี้เนี่ยนะคะความยาวคุณผู้ชมยาว39เมตรเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย80เซนติเมตรค่ะมีการประสานกับทางวัดให้นำไม้ตะเคียนต้นนี้เอามาไว้ที่ลานอเนกประสงค์ของวัดรวมถึงจะทำศาลาชั่วคราวเพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้ตามความเชื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลและขอโชคลาภด้วยนะคะซึ่งก็ได้นำรายได้มอบให้กับทางวัดต่อไปค่ะ
แหมเข้าสู่โหมดข่าวภูมิภาคแล้วคุณก็เรื่องความเชื่อเลย <laughs>
ใช่